สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะ Everyday Girls วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของจิตวิญญาณกับการจัดการอารมณ์ เส้นทางสู่ความสงบสุข เรื่องนี้ฟังดูเหมือนจะไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเรามากเลยค่ะ เคยไหมคะที่เรารู้สึกว่าอารมณ์ของเรามันเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็โกรธ จนบางทีเราก็รู้สึกว่าเราควบคุมมันไม่ได้เลย นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าการปล่อยให้อารมณ์ควบคุมเรา แทนที่เราจะเป็นคนขับรถไฟเหาะ เรากลับกลายเป็นผู้โดยสารที่นั่งตามอารมณ์ที่มันพาไป แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นคนขับรถไฟเหาะได้ค่ะ ผ่านการฝึกฝนจิตวิญญาณของเรา จิตวิญญาณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องศาสนาหรือความเชื่ออะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะ แต่หมายถึงการเชื่อมโยงกับตัวตนภายในของเรา การรู้จักตัวเองมากขึ้น การเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ ลองนึกภาพว่าอารมณ์ของเราเป็นเหมือนเมฆบนท้องฟ้าค่ะ มันมาแล้วมันก็ไป ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน เราไม่จำเป็นต้องพยายามไล่ก้อนเมฆ หรือพยายามจะหยุดมัน แค่เราเฝ้าดูมันอย่างสงบ นี่แหละค่ะ คือการฝึกสติ การอยู่กับปัจจุบันขณะ การรับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้าน แค่ยอมรับว่ามันมีอยู่ และเมื่อเรายอมรับอารมณ์ได้ เราจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด มันเป็นแค่พลังงานที่ไหลผ่านเราไป การจัดการอารมณ์ผ่านมุมมองเชิงจิตวิญญาณ ไม่ใช่การกำจัดอารมณ์นะคะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างชาญฉลาด เข้าใจมันและปล่อยให้มันไหลผ่านไป หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ